มาดูเสี่ยบอม ตอนบ่ายครับ อืม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ นี่ช่วงบ่าย เราทำจนถึงมุม กำแพงของโรงแรม เกษมการ์เด้นนะครับ บ้านละอ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครึ่งวัน ประมาณ สี่สิบเมตร นี่สี่สิบห้าสิบเมตรนะมัน มันยากตรงไอ้ต้นไม้อะไร ที่จะต้องเบียง ใส่ ปลาไหลนี่ ได้หลายตัวครับ เราเอาไปเก็บไปแล้ว ประมาณ ยี่สิบกว่าตัวมั้ง ตัวก็ ซ้ำๆกันนั่นแหละ เดี๋ยว จะให้ดู ช่วงบ่ายนี้เราได้แค่ตัวเดียว นี่ครับตัวประมาณนี้แหละ ได้ รวมๆก็ประมาณสองโลมั้ง อืม ลากขึ้นบนเลยบอม ลากขึ้นบนเลย ใส่ปุ๊บลากจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วค่อยลงคืน พอเออนั่นแหละ จังหวะ ส่วนเจ้าเขียวเหนียวซับนะครับ ก็ไปหลังบริษัทโค้งครับ แทนเจ้าเหลือง เจ้าเหลืองแทนเจ้าเขียวเจ้าเขียวแทนเจ้าเหลืองอยู่นี่แหละ เอาลงอีกนิดหน่อยเด้อ บอง ลงอีกสักประมาณนี้ ประมาณยี่สิบเซนน่ะ วันนี้ร้อนก็ร้อนไม่เท่า วันที่แปดนะครับ เสี่ยบอมไม่เปิด เอนะครับ เอาจากนู้นแหละลงประมาณยี่สิบเซน อีก อีกนิดหน่อย อีกนิดหน่อย เออนั่นแหละ แมน เอกพับคอมันจะขุดง่ายกว่ามั้ง เนี่ยเต่า เต่ามันมีสีขา โอ้ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ เมื่อกี้กับป๊ายันเห็นตัวใหญ่กว่านี้ โอ้ ลูกเต่าน้อย เลขอะไรเนาะ ปล่อยก่อนนะครับ ปล่อยตรงไหนเนาะ เอาไปปล่อยที่บ้าน อ่าอยู่ไป วาง บอม อันนี้เลย แนวนี้เด้อ แนวนั้นแหละ ตรงไปนู่นเลย งานนี้ได้ทั้งเต่าทั้งปลาไหล โอ้ นึกว่างู ขุดตามสภาพนะครับตรงไหนใหญ่ก็ใหญ่ไป มันจะได้กักน้ำได้ เยอะหน่อย ไม่ได้เน้นสวยมากนะครับ เอาให้มันได้เป๊ะๆนี่ ต้องใช้เวลาสักประมาณสามวัน แต่ในวันเดียวเนี่ยเอาเกือบจบนะครับ ขุดลึกประมาณเมตรห้าสิบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ เราจะคอยดู ว่าเสี่ยบอมนี่จะมีโอกาสได้ออกรถดำไหม เพราะว่าเลือกทหารก็ไม่ถูกแล้ว คอยดู